กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ เกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ซึ่งมีส่วนโยงใยกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกเช่นเดียวกันนะครับ น่าสนใจนะครับ อินเดียนะครับนะทำท่านะว่าจะเทกลุ่ม BRICS นะครับและ SCO นะที่ครอบงำโดยจีนหรือไม่นะครับ นายกโมดีนะครับของอินเดียเนี่ยจะไม่ไปนะครับเยือนแอฟริกาใต้นะพูดง่ายๆ อันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอินเดียเนี่ยจะออกจากกลุ่มหรือเปล่านะนี้เป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ น่าสนใจนะครับ อินเดียจะทิ้ง BRICS และ SCO ที่ถูกครอบงำโดยจีนหรือไม่นะครับ เครื่องหมายคำถามรายงานนะครับ อ้างว่ามีความรู้สึกไม่สบายในกรุงนิวเดลีนะครับ นายกรัฐมนตรีโมดีนะครับ ดูเหมือนจะไม่เดินทางไปที่แอฟริกาใต้สำหรับการประชุม BRICS นะครับ ตามรายงาน นายกรัฐมนตรีโมดีนะครับ ดูเหมือนจะเข้าร่วมการประชุมของบรรดาชาติในกลุ่ม BRICS นะครับ ในแอฟริกาใต้เนี่ยแบบเสมือนนะครับ หรือผ่าน video conference นั่นเองนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยจะไม่เข้าร่วมการประชุม BRICS นะครับแบบส่วนตัวบุคคลนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ โดยแอฟริกาใต้นะกำลังจะเป็นเจ้าภาพการประชุม BRICS นะครับจากวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม และนายกรัฐมนตรีเนี่ยดูเหมือนจะไม่เดินทางไปที่นั่นนะครับ กระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ปฏิเสธนะที่จะให้ความคิดเห็นในขณะที่สำนักนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้โต้ตอบต่อสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้นะเป็นสมาชิกนะของการรวมตัวของกลุ่ม BRICS นะครับ ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วนะที่เขาจะเป็นผู้เข้าร่วมการประชุมแบบเสมือนแทน จีนและรัสเซียนะครับกระตือรือร้นที่จะหารือการขยายตัวของกลุ่ม BRICS นะครับที่การประชุมนี้อย่างไรก็ตามนะครับรอยเตอร์ก็ได้รายงานว่าอินเดียนะได้มีการสงวนนะเกี่ยวกับความคิดเห็นนั้นนะครับของการขยายตัวอินเดียนะครับภายใต้นายกรัฐมนตรีโมดีนะในเดือนที่แล้วเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพของการประชุมกลุ่ม SCO นะครับในรูปแบบการประชุมเสมือน หนึ่งในเจ้าหน้าที่นะของอินเดียนะได้บอกแก่ทางรอยเตอร์ว่ามีความรู้สึกไม่สบายเกิดขึ้นในกรุงนิวเดลีเกี่ยวกับการเป็นส่วนนะของการรวมกลุ่มอย่าง BRICS นะครับและ SCO ที่มีจีนมีอิทธิพลครอบงำอยู่ทางเจ้าหน้าที่อินเดียนะครับนะกล่าวว่าสิ่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับขณะที่อินเดียนะกระเถิบนะความใกล้ชิดเข้าใกล้สหรัฐหลายนิ้วและบรรดามหาอำนาจตะวันตกต่างๆความสัมพันธ์ระหว่างนิวเดลีและปักกิ่งเนี่ยตกต่ำลงนะครับภายหลังการปะทะกันในเกาวานนะครับในปี สองพันยี่สิบ การประชุม SCO เนี่ยได้ถูกจัดขึ้นนะครับหลายวันภายหลังจากที่โมดีนะครับเดินทางกลับมาจากการเยือนแบบรัฐนะครับที่วอชิงตัน แต่ยังคงที่อินเดียนะครับจะรู้สึกคับข้องใจนะครับทางตะวันตกนะเหนือเรื่องของความไม่เต็มใจนะของพวกเขาที่จะประณามการบุกรุกรานยูเครนนะครับ แต่แทนที่นั้นนะครับนิวเดลีเนี่ยนะได้ขยายการค้าขายกับทางมอสโกการซื้อน้ำมันนะครับในปริมาณมากนะครับอินเดียเป็นประธาน จี ยี่สิบ นะครับและก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับการประชุมของบรรดาผู้นำนะของพวกเขาในต้นเดือนกันยายนนี้นะครับข่าวนี้น่าสนใจเป็นที่จับตาดูว่าความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนนะครับซึ่งมีปัญหากันอยู่นะทางด้านพรมแดนเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุที่อินเดียนะครับจะเป็นลักษณะข้ออ้างที่จะถอยออกจากกลุ่ม BRICS และ เอฟ ซี โอ และ SCO หรือไม่นะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าสังเกตนะครับอินเดียนายกโมดีเนี่ยไปเยือนนะครับวอชิงตันอย่างเป็นทางการเนี่ยมันมีผลอะไรหรือเปล่านะที่ทำให้อินเดียนะแสดงท่าทีสงวนท่าทีไม่ค่อยขยายอยากขยายกลุ่ม BRICS และ SCO เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นยุทธศาสตร์นกสองหัวหรือเปล่าจะเป็นหนึ่งในชาติที่อยู่ในยุทธศาสตร์นกสองหัวหรือเปล่าซึ่งมีหลายชาตินะครับลองดูกันเองนะฮะเพียงแต่อันนี้เป็นข่าวต่างประเทศที่มานำมาเล่าสู่กันฟังว่าเขาจับตาดูนะว่ากลุ่ม BRICS จะขยายโตขึ้น SCO จะโตขึ้นอย่างไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ